เลิกทำตัวให้คนอื่นชอบสักทีชีวิตจะได้มีความสุขตั้งแต่วันนี้ ชีวิตเราอะค่ะมันไม่สามารถไปให้คนนู้นคนนี้มาติ๊กถูกให้เราได้ทุกคนหรอกอ้าวสมมติวันนี้นะครูเงาะเดินไปเจอคนบอกเงาะไว้ผมยาวทำไมอะตอนสั้นๆสวยเหรอคะตัดสั้นพอไปเจออีกคนสั้นทำไมผมยาวสวยกว่าอ้าวทำไงทีนี้กูต้องต่อผมแล้วไหมไปเจอสองคนนี้พร้อมกันทำไมถึงสั้นทำไมถึงยาวอ่ะงั้นเดี๋ยวกูไว้ข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นโอ๊ยมานั่ง please เอาใจคนนู้นคนนี้ชีวิตไม่มีทางมีความสุขหรอกค่ะความสุขของเรามันเกิดจากการที่เรารู้จักตัวเองเรารู้ว่าเราชอบอะไรจุดยืนของเราคืออะไรเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรมันถึงจะทำให้เราอ่ะไม่ว่าใครจะพูดอะไรอ่ะมันจะสั่นคลอนข้างในเราไม่ได้บางครั้งบางทีไม่ต้องให้ใครมารักเราทุกคนหรอกค่ะขอแค่เรารักตัวเองก็พอแล้วใครที่อยากรักตัวเองรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะครูได้รวมเทคนิคการรู้จักตัวเองทั้งหมดนะคะอยู่ในหนังสือชื่อค้นพบสิ่งมีค่าที่ชื่อว่าตัวเองลองไปหาอ่านดูนะคะแล้วคุณจะได้พบคนที่คุณควรที่จะต้องตกหลุมรักอย่างแท้จริงค่ะ